ครับผมก็สวัสดียามเย็นนะครับต้อนรับเข้าสู่สวนวิมานดินฟาร์มนะครับสำหรับวันนี้ผมก็จะพาทุกคนมาอัปเดตไข่นกยุงนะครับแล้วก็พาไปดูน้องกระต่ายนะครับที่ออกใหม่5ตัวนะครับ ก็ตอนนี้นะครับไข่นกยุงของเรานะครับผมเก็บไปแล้ว4ฟองนะครับเข้าตู้ไปแล้วนะครับแล้ววันนี้เขาไข่อีก1ฟองนะครับ ตอนนี้เราได้ไข่นกยุง5ฟองแล้วนะครับ นี่ครับ เดี๋ยวเขาพาเขาไปดูข้างในครับ ดูนกยุงกัน วันนี้เราก็ทำกรงไก่นะครับเดี๋ยวพาไปรีวิวนะครับเป็น บ้านไก่นะครับแล้วก็ ทำรั้วล้อมนะครับเดี๋ยวเราจะเอาบาม่านะครับมาไว้ข้างหน้านะครับตอนนี้เรามาดูนกยุงกันก่อนครับ ก็รอลุ้นเชื้อนะครับคือเข้าตู้ไปแล้วก็ประมาณสักอีกสัก 6-7 วันนะครับผมจะเดี๋ยวทำคลิปส่องเชื้อนะครับส่องเชื้อนกยุงนะครับส่องเชื้อไข่นกยุงที่เราเข้าตู้ไปว่าจะมีเชื้อหรือเปล่าถ้ามีเชื้อนี่เปอร์เซ็นต์การออกนี่ก็เกือบๆจะ 90% เลยนะครับ คือตู้เราเป็นตู้อัตโนมัติแล้วก็ หัวพ่นหมอกความชื้นอะไรคงที่นะครับน่าจะออกดีนะครับเดี๋ยวเราถ้ามีเชื้อ คือออกดีมากเลยนะครับ แต่เราต้องรอลุ้นอีกทีนึงครับว่าเขาจะมีเชื้อหรือเปล่านะครับเมื่อครั้งที่แล้วนะครับเราก็ได้5ฟองนะครับแต่ไม่มีเชื้อสักฟองเลยนะครับเมื่อตอน ปีที่แล้วน่าจะประมาณเดือนกันยาหรือสิงหาเนี่ยแหละครับ ออกมา เหมือนว่าเขายังไม่พร้อมนะครับคราวที่แล้วก็คือ อายุยังไม่ได้นะครับเหมือน ตัวเมียมันโปรตีนถึงนะครับ โปรตีนถึงเขาก็ไข่นะครับแต่ว่าตัวผู้มันไม่ทับนะครับก็คือไม่มีเชื้อเลยนะครับก็ต้มกินไปแล้วนะครับ5ฟองแต่รอบนี้เราต้องลุ้นเชื้อกันอีกทีหนึ่งเดี๋ยวผมจะมาทำคลิปให้ดูนะครับตอนส่องเชื้อไข่นกยุงนะครับ ไปครับเดี๋ยวเราไปดู คอกไก่นะครับที่เราทำวันนี้นะครับหน้าห้องน้ำนะครับตรงนู้นครับ นี่ครับเอามันนี่โอ้วันนี้มาลุยแปลงผักผมแล้วครับวันนี้ออกมาเร็วๆออกมาเดี๋ยวนี้ ออกมา เร็ว เปิดประตูให้มันออกมาก่อน มันนี่ออกมาเดี๋ยวนี้เลย เร็วออกมา เลยเดี๋ยวผมจะลองดุนะดุให้มันนี่ ออกมาเดี๋ยวนี้ เร็วเร็ว ไหนมานี่ มานี่เดี๋ยวนี้ เข้าไปทำไม ฮะ มานี่ มานี่ มานี่เลย เข้าไปทำไมฮะ เข้าไปทำไม หืม เข้าไปทำไม เอ๊ะ โอ้ ไปครับไปดูกรงไก่นะครับนี่ครับ ตอนนี้เราก็ใส่แผงกั้นตรงนี้นะครับ ข้างๆหลังนะครับ แล้วก็ รั้วรอบขอบชิดนะครับ แล้วก็มีบันไดด้วยนะครับ พามารีวิว ตรงนี้เมื่อก่อนก็จะเป็นคอกของพวกไก่รวมนะครับ แล้วก็มีบราม่าตัวใหญ่อยู่ในนี่นะครับ แล้วก็ผมก็ทำใหม่นะครับ เดี๋ยวจะเอา นี้มาล้อมนะครับ แล้วก็เอาทรายมาใส่ให้เขาได้คลุกทรายด้วยนะครับ ตรงนี้ก็จะทำร่มอีกนะครับ ก็จะมีเสาตั้งขึ้นแล้วก็เป็นซุ้มเห็ดเล็ก ๆ นะครับ ไว้ให้ไก่หลบแดดนะครับ นี่ครับจะเป็นประมาณนี้ครับ บ้านไก่ก็มีบันไดขึ้นด้วยนะครับ แล้วบริเวณตรงนี้นะครับ หากว่าเขาไข่นะครับ เราก็จะมาเปิดตรงนี้นะครับนี่ครับ เปิดเก็บไข่ได้เลยนะครับ นี่เป็นบ้านไก่น้อยนะครับ ตอนนี้เรามีบาม่าทั้งหมดประมาณ 12 ตัวนะครับ ประมาณ 2 เดือนกว่านะครับ เดี๋ยวผมจะเอามาปล่อยนี่ครับ ปล่อยตรงนี้ ตรงนี้นี่ก็น่า จะกันหมาได้นะครับ มันมีตะข่ายอยู่ แล้วก็ อันนี้ครับไม้นะครับ เป็นไม้ค่อนข้างคงทนนะครับ แล้วก็อาจจะมีป้ายอะไรบางอย่างนะครับ เป็นพวก บาม่าอะไรพวกนี้นะครับ ก็มีหญ้าให้กินด้วยนะครับ เดี๋ยวเราจะพาเข้าไปดูข้างในครับ เป็น กระต่ายนะครับ กระต่ายที่ออกใหม่5ตัวนะครับ ว่าตอนนี้เขาแข็งแรงหรือเปล่า โตหรือเปล่านะครับ ตัวแก๊งหมูครับ วันนี้เปิดน้ำให้นะครับ เล่นขี้โคลนนะครับ <laughs> คุกครับ นี่ครับก็จะประมาณนี้ครับ อันนี้เป็นมูลไก่ที่ผมเก็บออกมานะครับ เสร็จเรียบร้อยครับ เดี๋ยวก็ทำความสะอาดนิดหน่อยนะครับพ่นฆ่าเชื้อนะครับ แล้วก็ ปล่อยตากแดด1วันนะครับ แล้วก็จะเอาไก่มาใส่ น่าจะพรุ่งนี้ตอนเย็นนะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้ตอนเย็นจะปล่อยบาม่าเข้ามาแล้วจะถ่ายรูปถ่ายคลิปนะครับ ถ่ายคลิปให้ชมครับ ประมาณนี้ครับ เดี๋ยวจะเอาดอกไม้มาปลูกข้างๆด้วยนะครับ เนี่ยให้เด็กมาถ่ายรูปได้นะครับ เข้าไปเล่นได้ หญ้าของเราก็เขียวครับ ตอนนี้ครับ เขียวแล้วครับ ติดนะครับ ติดเป็นที่แน่นอนนะครับ หญ้าที่เราปูไว้นะครับ เป็นสนามหญ้านะครับ ก็ จะเอาไก่มาปล่อยนะครับ มาปล่อย วิ่งเล่นบ้างนะครับ ไว้ถ่ายรูปนะครับ ถ่ายรูปไก่นะครับ อันนี้ก็ทำใหม่นะครับรั้วนะครับ เอาปีกไม้นะครับ ปีกไม้มาทำ ดูกระต่ายครับดูครับโอ้โหอยู่ข้างนอก เมื่อเช้าจับมาได้แล้ว2ตัวแล้วมันขุดออกไปอีกแล้วนะครับไปนู่นแล้ว นี่ครับ พามาชมกันครับกระต่ายน้อยเฮ้ย หายไปไหนอะ ต่ายหายครับ ฮะ เฮ้ย เอ้า ตกมาข้างล่างนี่ครับทำไมมันอันนี้ครับ เดี๋ยวผมคีบเข้าไปไว้ในตะกร้าเหมือนเดิมดีกว่านะครับเนี่ยครับ ดีพวกนั้นมันไม่กัดนะครับเดี๋ยวต้องใช้ตัวคีบครับ เอาแล้วทำไมมันอันนี้คว่ำลงมาเดี๋ยวมัดดีกว่ามัด เดี๋ยวผมจะมัดอันนี้ดีกว่ามันน่าจะ แม่มันน่าจะคว่ำหรือเปล่า เนี่ยครับ หรือว่ามันดูไม่ปลอดภัยหรือเปล่า เรื่องอย่างนี้มันก็ให้นมไม่ได้ครับ เดี๋ยวผมเอาขึ้นไปดีกว่าครับ เนี่ยครับ แม่เขาก็น่าจะอยากจะออกมานะครับ ผมคีบก่อน เราจะไม่สัมผัสลูกกระต่ายนะครับ เนี่ยแม่เขา มันเริ่มร้องแล้ว เดี๋ยวผมต้องมัดนะครับมัดอันนี้ครับ ไม่งั้นมันจะคว่ำนะครับ ผมว่ามันน่าจะคว่ำแน่เลย นี่ครับ ใส่มาไหมครับ ตัวสีดำนะครับ แล้วก็มีลายคาดแบบแม่เขานะครับเนี่ยครับ เนี่ยครับ ลายแบบตัวแม่เขาเลยนะครับ หูดำตาดำแล้วก็ลายคาดข้างหลังแบบนั้น นะครับเดี๋ยวเราเอานี้เข้าไปใส่ให้แม่เขาครับ เดี๋ยวเอาขนใส่อีกเอาขนใส่ นี่เป็นขนของแม่เขาที่เขากัดมานะครับให้ลูกมีความอบอุ่นนะครับ ร่วงลงมาได้ไงไม่รู้ เดี๋ยวมาอัปเดตกันครับ พาชมใกล้ๆครับเนี่ยครับ ต่ายน้อยทั้งหมด5ตัวนะครับยังแข็งแรงดีเหมือนเดิมครับ น่าจะหิวนะครับ เมื่อตอนกลางวันผมเข้ามายังไม่ร่วงเลยครับ นี่ครับสำหรับตัวนี้ก็ผสมเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวเราก็จะเอาตะกร้าน่าจะเล็กกว่านี้นะครับเอาตะกร้ามาใส่ให้นะครับ นี่ครับผมมัดแล้วนะครับมัดลวดเรียบร้อยครับมัดลวดไปแล้ว ตอนนี้ก็เขาก็ น่าจะไม่คว่ำนะครับมัดลวดไปครับ สองฝั่งนะครับมัดลวดเรียบร้อยครับ ดูลูกกระต่ายครับดิ้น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  แม่เขาเนี่ยนี่ มีลายเหมือนแม่เลยนะครับเนี่ยครับลาย หิวหรือเปล่าพวกเนี้ย นอนกันละอาหารยังไม่หมดครับให้ไปแล้วครับ น่าจะอิ่มนะครับ แกงพวกเนี้ย เดี๋ยวจะมีที่ให้ใหม่ครับที่ให้ใหม่ที่ให้ พวกผสมพันธุ์นะครับเนี่ยเขาไม่เหมือนน้ำไม่ใส่ไปเมื่อเช้าลดหน่อยเดียวเองครับ หิวหรือเปล่าฮะ มีรอยหรือเปล่าถูกกัดหรือเปล่า มีรอยถูกกัดหรือเปล่าน่าจะเป็นรอยหินนะครับตรงนั้น เดี๋ยวผมจะมาอัปเดตให้ชมทุกๆวันเลยนะครับสำหรับการเปลี่ยนแปลงของลูกกระต่ายน้อยนะครับแต่ไอตัวดำมาไงก็ไม่รู้นะครับตัวดำ เหมือนแม่เขาเนี่ย2ตัวนะครับแล้วก็มีตัวน่าจะ เดี๋ยวต้องรอดูตอนโต1สัปดาห์นี่ก็โตขึ้นมากแล้วนะครับกระต่ายนะครับ เดี๋ยวเราจะมาอัปเดตให้ชมเรื่อยๆนะครับว่าการเปลี่ยนแปลงของเขารวดเร็วมากนะครับอย่างคอกที่แล้วนะครับที่ป้าเนียมเขาเอามาฝากไว้นะครับ ที่ได้6ตัวนะครับคอกนั้นนี่โตไวมากครับตอนนี้ป้าเนียมเอาไปแล้วนะครับก็น่าจะประมาณเกือบ2เดือนนะครับอายุนะครับอายุเดือนกว่าเกือบ2เดือนนะครับ เขามาฝากทับนะครับใช้พ่อพันธุ์เขาทับมาแล้วนะครับแล้วก็มาฝากเลี้ยงนะครับเป็นพ่อ ฮอลแลนด์ล็อบนะครับแม่โปลิสนะครับ ดูพี่เต่ากันหน่อยแล้วเต่าอยู่ข้างใน3ตัวเลยนะครับ ก็ให้กินผักกินหญ้านะครับ เดี๋ยวเอาแช่น้ำนะครับเต่าน้ำ ตรงนี้เหมือนมันจะทำรังนะครับนู่นนะครับข้างในครับ ตัวนี้ครับผมคิดว่าน่าจะท้องนะครับตัวนี้ครับ เดี๋ยวต้องจับขังครับจับขังกรงนะครับท้องมันใหญ่นะครับ เหมือนว่าผมผสมไปแล้วนะครับผสมใช้พ่อตัวนี้ครับพ่อโปลิสนะครับ ผสม แม่กระต่ายบ้านนะครับกระต่ายบ้านๆนะครับ น้องโดเรมอน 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 เฮ้ย เป็นไรวะ โดเรมอน เป็นไร เฮ้ย ป่วยหรือเปล่า เฮ้ย เฮ้ยเป็นไรวะ โอ้ เฮ้ยมันป่วยหรือเปล่า น้องโดเรมอนเป็นไรไม่รู้นะครับ โอ้ เดี๋ยวดูเขาต่อไป เฮ้ย มันไม่วิ่ง เอาเป็นไรไม่รู้นะครับตัวนี้ ปกติมันจะวิ่งนะครับเดี๋ยวรอดูเขาต่อไปครับ นี่ครับ เป็นไรไม่รู้ครับ เดี๋ยวมาอัปเดตอาการนะครับ ครับแล้วก็จะพามาชมน้องควายกันต่อนะครับ นี่ครับ ก็แม่ชบานี่อยู่ไหนก็ไม่รู้นะครับแม่ชบานี่มันใกล้คลอดแล้วนะครับดู จิ๋มเขาบวมๆแล้วนะครับ ตอนนี้ให้กินฟางตอนเย็นนะครับแม่วัวนี่ก็ผอมๆลงหน่อยครับ พี่เผือกเขาไปไหนไม่รู้นะครับพี่เผือกน่าจะเดินไปเข้าคอกแล้วนู่นครับ นู่นครับ นู่นครับพี่เผือกเดินเข้าคอกไปแล้วครับ แต่นี้เขาก็อยู่กับฝูงควายพวกนี้นะครับ น่าจะอิ่มก็เข้าไปแล้วนะครับ วันนี้ก็พามา อัปเดตไข่นกยุงนะครับแล้วก็อัปเดตลูกกระต่ายน้อยนะครับ แล้วก็พามาชมพวก ควายนะครับตอนสุดท้ายเนี่ยครับเดี๋ยวผมจะมาอัปเดตอาการของน้องอันนี้นะครับน้องโดเรมอนของเราเป็นอะไรไม่รู้นะครับ มาอัปเดตนะครับมันดูอ่อนเพลียมากนะครับ ไม่รู้ว่าเป็นโรคหรือเปล่านะครับโรคกระต่ายผมก็ไม่เก่งด้วยนะครับเรื่องกระต่าย เดี๋ยวดูครับเดี๋ยวมาอัปเดตให้ชมนะครับว่าเขามีอาการเป็นยังไงนะครับ นี่ครับก็ขอบพระคุณสำหรับการติดตามรับชมนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้วิมานดินฟาร์มของเราด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณครับสวัสดีครับแล้วพบกันใหม่ครับผม